คนรวยลงทุนกับอะไร วิเคราะห์พฤติกรรมการใช้จ่ายของกลุ่มผู้คนที่มีรายได้สูง การศึกษาพฤติกรรมการใช้จ่ายของกลุ่มบุคคลที่มีรายได้สูงหรือที่เรียกกันว่าคนรวย สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบริหารการจัดการการเงิน และการสร้างความมั่งคั่ง การทำความเข้าใจกับคนรวยเหล่านี้ นำเงินไปและลงทุนอย่างไร จะช่วยให้เรานั้นสามารถนำแนวคิดเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การลงทุน หัวใจหลักของการสร้างความมั่งคั่ง หนึ่งในลักษณะเด่นของคนรวย คือให้การให้ความสำคัญกับการลงทุนมากกว่าการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย พวกเขามองเห็นโอกาสในการเห็นเงินของพวกเขานั้นเติบโต และนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ที่มีศักยภาพ และสามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาว สินทรัพย์ที่คนรวยมักจะลงทุนได้แก่ สินทรัพย์ทางการเงิน เช่น หุ้น ตราสารหนี้ และทรัพย์สินดิจิทัล เป็นต้น การลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้จะช่วยให้เงินทำงานและสร้างผลตอบแทนสูงขึ้น อสังหาริมทรัพย์ การซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า หรือการเก็งกำไรจากการขาย เป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนที่ได้รับความนิยม ธุรกิจ การลงทุนในธุรกิจเปิดใหม่ หรือการขยายธุรกิจที่มีอยู่แล้ว เป็นการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนและมีโอกาสในการเติบโตในระยะยาว นอกเหนือจากการลงทุน คนรวยยังใช้ความสามารถและสิ่งสำคัญกับสิ่งต่างๆ ดังนี้ การพัฒนาตนเอง การลงทุนในความรู้และทักษะใหม่ๆ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตนเอง และเป็นการเตรียมพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ในอนาคต สุขภาพ การดูแลสุขภาพที่ดี เป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า เพราะสุขภาพที่ดีจะช่วยให้เราสามารถทำงานและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณมีเงินหลักร้อยล้าน แต่คุณนั้นจะต้องนอนอยู่แต่ในโรงพยาบาล คุณจะอยากได้เงินนั้นไหม ประสบการณ์ การเดินทาง เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ และการทำกิจกรรมที่ตนเองนั้นสนใจ เป็นการสร้างสรรค์ความทรงจำที่ดี และเพิ่มคุณค่าหรือความหมายของชีวิต การให้ การแบ่งปันความรู้ ทรัพย์สิน หรือเวลาให้กับผู้อื่น เป็นการสร้างสังคมที่ดี และส่งผลดีต่อจิตใจของผู้ให้ สรุป พฤติกรรมการใช้จ่ายของคนรวย สะท้อนให้เห็นว่าความคิดของพวกเขาที่ว่าเงินทำงานให้เรา พวกเขาไม่เพียงแต่เน้นการสร้างรายได้ แต่ยังให้ความสำคัญกับการรักษามูลค่าของเงินที่ได้มาโดยการนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการเติบโตระยะยาว และการลงทุนในตนเองอย่างต่อเนื่อง แนวคิดเหล่านี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ เพื่อสร้างความมั่งคั่งและความสุขในระยะยาว การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาก่อนลงทุน เงินการลงทุนของคุณนั้นอาจจะหายเพียงชั่วคราว หรือหายไปตลอดกาลได้